มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว พายุมาอีกแล้ว ตอนนี้พี่น้อง 2 โมง บ่าย 2 โมงครับทุกคน ฝนตกลัดบ่าย ว่าสิไปกรีดยางก็บ่ได้ไปทุกคน พายุมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านผมตกได้ตกดี จังหวัดนครพนมพี่น้อง ตกแล้ว ตกแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 21 ทุกคน เป็นวันอาทิตย์ ตกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 2 โมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตกแฮงนะครับทุกคน มืดตึ๊บเลย โอ้ ท้องฟ้าทุกคนนะ บ่ได้ไปไสละผู้ข้านี่ อยู่บ้าน ไปไสบ่ได้ละทุกคนเอ้ย มื้อนี้กินข้าวกับอีหยังน้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับอีหยังน้อทุกคน ฝนตกผู้ข้าคือสินอนอย่างเดียวแล้วล่ะ ตกแฮงขนาดฝนก็ได้ โอ้ย ไม่ได้ใส่เสื้อ ครับ ส่ำนี้ละพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ เอาบรรยากาศฝนตกมาให้เบิ่งซื่อๆ ดอกครับผม สวัสดีครับ